วันนี้มาสอนถักพื้นฐานเบื้องต้นของการถักโครเชต์นะคะ แล้วก็ การใช้สัญลักษณ์ การ ตอนนี้ยังไม่มีผังให้ดูเป็นสัญลักษณ์นะ แต่ว่าจะเขียนให้ดูนะคะ อันแรกจะเป็นวงกลม วงกลมนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นโซ่ ถ้าเกิดเป็นตัวย่อภาษาอังกฤษก็จะเป็นตัวนี้นะ เป็นโซ่วงกลมที่แบบว่า วงกลมแบบโปร่ง เราจะ ส่วนมากก็จะวางเข็มไว้แบบนี้เนาะ แล้วเราก็จะควักมา หรือไม่เราก็ทำแบบนี้ก็ได้ ให้มันเป็น เป็นเงื่อนกระตุก โซ่นะคะ ก็จะควัก ควักมาในห่วงแบบเนี้ย เวลาที่เราเห็นในผัง ในผังลายที่เราจะดูใช่ไหมคะ หรือในแพทเทิร์นอ่ะ มันจะวงกลมติดกัน วงกลมติดกันเลยนะ แล้วเวลาที่เขานับก็คือ ตัวนี้จะเป็น โซ่หลักที่หนึ่ง โซ่หลักที่สอง โซ่หลักที่สาม เราก็จะนับจำนวนตัวนี้ ถ้าเกิดผังมันบอกว่าให้เราถัก โซ่สิบหลักนะคะ มันก็จะมีผังเป็นวงกลมทั้งหมดสิบวงกลมก็คือถักไปสิบหลัก เนี่ยนะคะ รูปงานออกมามันก็จะเป็น เป็นแบบเปียมองเห็นเป็นเหมือนการถักเปียนะคะ แบบนี้เลย นี่คือโซ่ ต่อไปนะคะ จะเป็น แบบทึบ เป็นวงกลมเหมือนกันแต่แบบทึบ ตัวนี้ วงกลมนะ แต่มันทึบ ส่วนมากมันจะมีจุดเดียว ใน ในแพทเทิร์น ในหนึ่งแถวอะ ส่วนมากมันจะมีจุดเดียว ตัวเนี้ยมันจะเป็น ตัวนี้ C เป็นสัญลักษณ์ C หรือว่าเขาจะเขียนหรือภาษาไทย รอหอ รอหอนะคะ เลื่อนห่วง ตัวนี้ก็จะเป็นภาษาไทยเขาจะเรียกเป็นโซ่เลย อันนี้คือเลื่อนห่วงนะคะ หรือว่า C มันจะเป็นการจบนะคะ จบ แบบเนี้ย เรามาที่ เรามาที่โซ่แรก ปักลงไปนะ ส่วนมากเวลาที่เราปักโซ่แรกเราจะปักแค่เส้นเดียวนะคะ เส้นเดียวตรงนี้ เส้นเดียว หรืออันนี้คือการจบนะ ต้องปักเส้นเดียว เพราะว่า มันจะปักง่ายด้วย วิธีถัก C นะคะ หรือรอหอเลื่อนห่วงก็ พอแทงเข็มเข้าไปแล้วก็ควักเข้ามา ควักมา มันจะมีสองห่วงนะคะ แล้วก็ เอาออกอีกห่วงหนึ่งเนี่ย มันก็คือเป็นการจบงานนะคะ อย่างเงี้ย เนี่ยคือการจบงาน แล้วก็เป็นการคล้องโซ่ให้เป็นวงกลม คือทำให้มันเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ แบบนี้นะ มันจะมีอยู่ ในหนึ่งแถวมันจะมีตำแหน่งเนี้ย หนึ่ง หนึ่งจุดนะคะ เพราะว่าส่วนมากเราจะใช้ตอนจบ ตอนจบเท่านั้น ต่อไปนะคะจะเป็นตัว อีกตัวหนึ่ง อันนี้จะเป็น เวลาที่ที่เขาเขียนเขาจะเขียนแบบนี้ M M R M R สิบ X อาจจะเป็น เจ็ด X แปด X อะไรก็ได้นะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้ อ๋อ เดี๋ยวเราไปรู้จัก X ก่อนดีกว่า เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวข้ามไปก่อนนะ ต่อไปเป็น เป็นตัว X นะคะ ตัว X นะ ตัว X มันจะเป็นแบบนี้ X นะคะ สัญลักษณ์ ของ ของตัวโครเชต์มันจะเป็นอย่างเงี้ย เป็นตัว X นะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยมันจะเป็น มันจะเป็นคอทอ คอทอนะ ภาษาอังกฤษมันจะชื่อยาวหน่อย แต่ว่ามันจำมันจำไม่ได้ มัน มันเรียกว่าอะไรไม่รู้ แต่ว่าเราอ่ะ เรา ตัวเราเองเราไม่ค่อยได้ใช้ เราจะใช้ X คอทอ เราก็ไม่ค่อยได้เรียกนะคะ เพราะว่าคอทอเขา คนส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อย ไม่ค่อยรู้จัก ก็เลยไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ใช้ X มันจะเป็นลักษณะแบบ อันนี้เดี๋ยวถักอันนี้ไปก่อนนะ ตัว X นะคะ ถ้าเกิดเรา เราถักเป็นโซ่แบบนี้ แล้วเราจะถัก X เราคล้อง ก่อนที่เราจะถัก X อ่ะให้เราขึ้นโซ่ก่อนหนึ่งครั้ง ในในเวลาที่เราจะถัก X นะขึ้นโซ่ก่อนหนึ่งครั้ง แล้วถ้าเกิด pattern นั้นมันบอกว่าให้เราถัก X ในห่วงเราก็ต้องปักเข็มลงไปในห่วงนะคะแล้วก็ ควักเข้ามา แล้วมันจะมีห่วงตรงเนี้ยสองอันแล้วเราก็ควักผ่านตรงนี้นี่คือ X แล้วก็ อันนี้คือหลักที่หนึ่ง แล้วก็หลักที่สอง แบบนี้นะคะ อย่างนี้ก็เป็นหลักที่สาม ก็แล้วแต่ว่า pattern นั้นน่ะเขาจะให้เราใช้ x จำนวนเท่าไหร่ในการถักรอบโซ่ อาจจะเป็นสิบก็ได้สิบ สิบ x สมมติว่า ให้เราถัก x ให้รอบโซ่ทั้งหมดยี่สิบแล้วก็ถักไปเลย จำนวนยี่สิบนะคะยี่สิบ ยี่สิบหลัก ในหลักโซ่ หรือถ้าบาง pattern เขาบอกว่าให้เรา ถัก x บนบนหลักโซ่นะเราต้องปัก เราต้องปักไปในหลักโซ่ตรงนี้นะคะ ปักลงไปแล้วเราก็ ควักมาแล้วเราก็ x เราจะปักที่เส้นเดียว เนี่ยตามหลักแบบนี้นะคะ นี้นะ ไปเรื่อยๆนะคะแต่ส่วนมากเขาจะ pattern แต่ละ pattern นะมันจะไม่ค่อยมีว่าให้เรามา ปักบนนี้เพราะว่ามันจะยุ่งยากในการถักของเราส่วนมากก็จะ ให้ ให้ถัก x โดยการควักผ่านห่วงนะคะต่อไปพอเรารู้จัก x แล้วเดี๋ยวเรามารู้จักตัวนี้นะตัวนี้เขียนข้ามขั้นตอนไปนิดนึง เอ็ม อาร์ สิบ เอ็กซ์ เขาบอกว่าให้เราอะถัก สิบ เอ็กซ์ ถัก สิบ เอ็กซ์ ในในที่ไหน อันเมื่อกี้เนี่ย x ในโซ่นะคะอันนี้เรา x เอ็ม อาร์ เนี่ยมันย่อมาจาก ถ้าเป็นภาษาอังกฤษที่เรียกยาวๆเลยก็เรียก Magic Ring นะคะ Magic Ring ก็เนี่ยส่วนมากเวลาที่เราขึ้นวงกลมเราจะใช้แบบนี้ เป็นเป็นวงกลมอ่ะเหมือนเราคล้องเชือกเป็นวงกลมเราจะคล้องกี่รอบก็ได้ แล้วแต่ว่าเราจะใช้ ใช้งานแบบไหน pattern นั้นเป็นแบบไหน แต่ Magic Ring ก็คือนี่แหละ ทำให้มันเป็นห่วง ด้วยวิธีการพันแบบนี้เราไม่ได้ถักโซ่นะคะ พอเราทำ Magic Ring นะ Magic Ring Magic Ring เนี่ยมันจะทำเงื่อนสำหรับกระตุกก็ได้หรือไม่หรือไม่เป็นเงื่อนกระตุกก็ได้ถ้าไม่เป็นเงื่อนกระตุกก็จะพันสักสองสามรอบแล้วเราก็ถักลงไป ตัวนี้มันจะแทนตัวโซ่ตัวนี้แต่มันจะกระตุกไม่ได้นะแค่ทำแค่เขาไม่ได้ใช้โซ่ เท่านั้นเองแต่ส่วนมากก็จะไม่ค่อยมีส่วนมากจะใช้เป็น Magic Ring ที่มันกระตุกได้ ก็จะทำอย่างนี้นะคะ แล้วก็ส่วนมากที่เราจะสอนเราเราเราจะสอนแบบนี้ เพราะว่ามันง่ายในการในการถัก ส่วนเขาบอกว่า เอ็ม อาร์ แล้วก็ สิบ เอ็กซ์ ตรงเนี้ย สิบ เอ็กซ์ ก็คือเนี่ยแหละ เราสอดเข็มเข้าไปแล้วก็ควักไหมเข้ามา ควักไหมเข้ามานะ แล้วให้เราถักโซ่ก่อนหนึ่งครั้ง ถักโซ่แล้วก็ควักขึ้นมาหนึ่งครั้ง เพราะยังไงแล้วอ่ะ ก่อนที่เราจะถัก X อ่ะ เราจะต้องมีโซ่ เพื่อให้มันมีความสูง แล้วก็มันจะได้งานอ่ะ มันจะได้มองเห็นระดับว่ามัน มัน มัน มันมีแถวอยู่นะตรงเนี้ย แล้วเราก็ปัก เขาเรียกว่าปักเข็มลงไปในห่วง ในห่วงที่เราทำไว้ แล้วก็ควักเข้ามา แล้วเราก็ควักผ่านแบบนี้ ถ้ามันบอกว่า สิบ เอ็กซ์ เราก็นับไปเลย สิบ เอ็กซ์ ตรงเนี้ย ในเนี้ย อันนี้ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แบบนี้นะ แล้วเราก็จะกระตุกตัวนี้ นี่ แบบนี้ แล้วเราจบ จบยังไง เราจะจบด้วยตัวนี้ ด้วยตัว C นะคะ รอหอ ถ้าเป็นสัญลักษณ์ ถ้าคุณดู pattern นะ คุณจะเห็น pattern แบบนี้นะคะ pattern ที่มันเป็นผังลายนะ เขาจะไม่ได้มาเขียนแบบนี้สักเท่าไหร่นะคะ เขาจะใช้เป็นสัญลักษณ์ตัวนี้ เราก็นี่เลย ปักลงไปที่ F X แรกเลย แล้วเราก็จะควัก C มา เนี่ย อันนี้คือจบแถว พอจะเริ่มเราก็ขึ้นโซ่ โซ่หนึ่ง ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ต่อไป พอเราได้แบบนี้เป็นก้นหอยนะ มันจะมีสัญลักษณ์แบบนี้อีกนะคะทุกคน สัญลักษณ์แบบนี้นะ อันนี้ถ้าเราดูตามผังลายนะคะ แพทเทิร์นที่มันเป็นผังลายนะ มันจะมีแบบนี้ V แล้วมันจะมี X V X ตรงนี้นะคะ อันนี้มันคือ ถ้า ถ้า ถ้าภาษาเรียก ก็จะเป็น V แล้วแหละ แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเรียกยาวๆ อันนี้ก็ ไม่ได้ไม่ได้จำมาเหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แต่มันจะเป็น V นะคะ เรียก V มันจะเป็นสัญลักษณ์ตรงนี้ V X แบบ V มัน X ยังไง มันจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ก็คือในแถวแรกเราได้ สิบ x แล้ว เราจะต้อง V มัน แต่เวลาที่เราบรรยายในการสอนในคลิปอะเราก็จะบอกว่า x ซ้ำอะไรประมาณนี้ก็คือการ x ซ้ำ การ x ซ้ำในจุดเดียวนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราทำแบบเนี้ยเป็นเหมือนก้นหอยเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ x ซ้ำใช่ไหมงานมันก็จะห่อ เพราะว่าเรายังไม่ต้องการให้มันขึ้นเป็นทรง ทรงกระบอก เราจะต้อง x ซ้ำเพื่อให้เพื่อให้ชิ้นงานอ่ะมันมันขยายกว้างก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ตัวนี้ตัว V เขาเรียก V แต่ว่าจะเวลาสอนจะไม่ค่อยได้พูดคำว่า V จะบอกว่า x ซ้ำอะไรพวกนี้นะ ก็ในหนึ่งหลักนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพลิกดีกว่าเนาะพลิกให้เห็น ให้เห็นช่องแล้วกัน สมมติว่าอันนี้หนึ่งหลักนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยหนึ่งหลัก เดี๋ยว x ตรงนี้ก่อน ตรงเนี้ยมันจะเป็นหนึ่งหลักใช่ไหม เราจะต้องถัก V ลงไป เราก็จะถัก x นะ เพราะเพราะว่ามันเป็น V ก็จริง แต่มันคือ x สองครั้ง มันคือตัวนี้สองครั้ง อันนี้ไปแล้วหนึ่งหลักนะ แล้วเราก็ x ซ้ำที่เดิมเนี่ยแหละ เป็นสอง แบบนี้นะคะ หลักถัดมาก็เนี่ย ส่วนมากก็จะเป็น V ใช้ V ทั้งหมดเลย เนี่ย แล้วก็ x ซ้ำแบบนี้นะคะ แบบนี้ อันนี้คือสัญลักษณ์ตัวนี้ก็คือวิธีการ x ซ้ำในหลักเดียวนะคะต่อไปเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้อ่ะเปลี่ยนกระดาษ เป็นตัวนี้นะคะทุกคน มันจะเขียน มันจะเขียนอย่างเงี้ย เลขหนึ่งนะ แล้วก็สอง แล้วก็พอหนึ่งคอ พอหนึ่งคอ แบบนี้ แล้วมันเหมือนกับเป็นพอหนึ่งคอแบบครึ่งอะสัญลักษณ์ที่อุ๊ยภาพเบลอ สัญลักษณ์ที่ใช้สัญลักษณ์ที่อยู่ใน pattern หรือว่าผังลายนะคะ มันจะเป็นตัวนี้ เป็นตัว T ค่ะทุกคน เป็นตัว T นะ หรือว่าภาษาอังกฤษมันจะยาวอีกแล้ว เขาเรียก half double crochet ค่ะทุกคน อันนี้พอพอพอจำได้อยู่ แต่ว่าส่วนมากเวลาที่เราพูดอะเราจะบอกว่าที่ถักที่อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน พอพื้นขาวแล้วมันจะเบลอ ถักทีเขาถักกันยังไง แบบนี้นะ เวลาที่เราถักโซ่ไปนะคะ ถักโซ่ไปนะ เวลาที่เราจะถักทีที่หลักตรงเนี้ย โซ่ที่เราจะทำให้มันตั้งฉากเนี่ย เราจะใช้โซ่สอง โซ่สองนะคะ ให้มันอยู่ในระยะโซ่สองในการตั้งฉาก แล้วเราก็จะปักลงหลักตรงนี้เลย หลักที่สาม นับมาหนึ่ง สอง แล้วก็สาม ตรงนี้ เราจะพันหัวเข็มนะคะ พันหัวเข็ม แล้วก็ปักลงหลักที่สาม ระยะของการตั้งฉากมันจะได้ระยะที่สองพอดี สอง โซ่สอง แล้วเราก็ควักไหมมาแบบนี้ มันจะมีสามห่วง แล้วเราก็ควักไหมผ่านไปทั้งสามห่วงเลย อันนี้คือที แล้วเราจะถักหลักถัดมา ถ้าเกิดเขาบอกว่าให้ถักทีทั้งหมดสามหลัก เราก็อันนี้นับไปแล้วหนึ่งหลัก แล้วเราถักทีอีกนะ พันหัวเข็มแล้วก็ปักลง เนี่ยนะ มีสามห่วง หนึ่ง สอง สาม แล้วเราก็ควักผ่านมาเลย สาม อันนี้คือทีหลักที่สอง ทีหลักที่สาม พันหัวเข็มนะ แล้วก็ปักลงที่โซ่ เนี่ยมีสามห่วงแล้วเราก็ควักผ่านมาเลย อันนี้ได้แล้ว ทีหนึ่ง สอง สาม ทีสามหลักนะคะทุกคน ต่อไปเป็นสัญลักษณ์ อ่า เขาเรียกพอหนึ่งคอนะคะ พอ พอหนึ่งคอจะไม่มี จะไม่มีตัวนี้ เป็นพอหนึ่งคอ พอหนึ่งคอ สัญลักษณ์ อาจจะเป็นตัวนี้นะ เป็น ที อ่า เป็น เป็น ที นี่แหละ แต่ว่ามันจะมีแบบเนี้ย แบบนี้นะ สัญลักษณ์ที่อยู่กับผังลายนะคะ หรือว่าเรา เราจะใช้ในการพูดนะ ในการพูด เราจะใช้พูดว่า F การถัก F แต่สัญลักษณ์ที่อยู่บนผังจะเป็นแบบนี้ แต่เวลาที่เขาเขียนบรรยาย เขาจะใช้พอหนึ่งคอ หรือบางทีเราอาจจะบรรยายคลิปวิดีโอ เรา เราจะใช้พอหนึ่งคอ หรือไม่ก็เป็น F ตัวนี้นะคะ หรือเขาเรียกว่า double crochet ตัวนี้นะ วิธีการถักนะคะ ส่วนมากเราจะบอกว่าถัก F อันนี้ได้ T ไปแล้วนะ ต่อไปเราถัก F ใช่ไหม เวลาที่เราจะเริ่ม เริ่มต้นที่ F จำนวนหลักโซ่ที่มันตั้งฉากของ F อ่ะ มันจะต้อง สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วเราพันหัวเข็มนะ แล้วเราจะปักลงหลักที่สี่ตรงนี้นะคะ พอควักมามันมีสามห่วงแบบนี้แหละ สามห่วงนะ แล้วเราควัก ไปสองห่วง เนี่ย สองห่วงนะ แล้วมันยังเหลืออีกสองเนี่ย ควักออก แบบนี้นะคะ อันนี้คือ F หลักที่หนึ่ง หลักที่สองนะ ปักลงที่โซ่นะคะ แล้วก็ควักมา เนี่ยมีสามห่วง แล้วเราจะควักผ่านทีละสองห่วง ทีละสองห่วง แบบนี้ อันนี้คือ F หลักที่สอง F หลักที่สาม แบบนี้นะ นี่มันจะเป็นแบบนี้ มันก็จะประมาณนี้นะ หลักๆที่ใช้กันก็จะเป็นประมาณนี้ หรือมันจะมีอีกอันนึง มันจะมีอีกอันนึง อันเนี้ยก็คือมันจะต่อเนื่องไป ต่อเนื่องไปก็คือ หาตัว mark และ marking หนี ตัวนี้นะคะ มันจะขยายไปด้วย พอสองคอใช่ไหม พอสามคอใช่ไหม พอสี่คอ พอห้าคออะไรอย่างเงี้ย ที่มันไปเรื่อยๆอ่ะ ไปเรื่อยๆเลยตรงเนี้ย สองสามสี่ห้าเนี่ยไปเรื่อยๆเลย สัญลักษณ์ที่อยู่บน pattern นะคะ มันจะเป็น เพราะถ้าพอสองคอนะ จะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนตัว เหมือน เหมือนตัวทีนี่แหละ แต่ตรงเนี้ย มันจะทำอย่างเงี้ย สัญลักษณ์อย่างนี้ก็คือเป็นพอสองคอ อันนี้สามใช่ไหม มันก็จะหนึ่ง สอง สาม อันนี้คือสาม แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดให้เราดูเส้นตรงนี้มันมีเท่าไหร่ มันก็หมายถึงว่าเป็นสัญลักษณ์ของ ของตัวพวกนี้นะคะ สอง สาม สี่ นะคะ แล้วก็อันที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้นะ แล้วการถักล่ะ การถักมันจะ เนี่ยแหละ การถักมันจะถัก ยังไงที่เราดู มันคือการพันหัวเข็ม อันนี้คือพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง พันหัวเข็มสองครั้ง พันหัวเข็มสาม พันหัวเข็มสี่ พันหัวเข็มห้านะคะ แล้วแต่ว่าแพทเทิร์นนั้นนะเราถักเป็นอะไร พันสองใช่ไหม นี่พันสองนะ ถ้าเกิดเราเริ่มต้น ส่วนมากการเริ่มต้นอ่ะ มันจะไม่ใช่ มันจะ ส่วนมากมันจะเริ่มต้นด้วย x ด้วยอะไรก่อนแหละ แต่ว่าอันนี้เอามาให้ดูแล้วกัน เริ่มต้น อันนี้ตั้งฉากมันจะอยู่ที่สี่ โซ่สี่ เนี่ย อันนี้เราก็จะควักออกทีละสอง ทีละสอง ทีละสอง เป็นแบบนี้ เวลาที่เราใช้พอคอสอง พอคอสองนะ พันหัวเข็มสองครั้ง พอคอสาม ก็พันสาม แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ไม่เกี่ยวนะคะ เราจะนับเฉพาะที่เราพันตรงนี้ แล้วก็ควักออกเหมือนกัน เราก็ต้องควักออกไปทีละสองห่วง แบบนี้ สองห่วง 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 จนหมดเลย พอคอสี่ก็พันสี่ครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้เลย เหมือนกันเราก็จะควักออกทีละสอง จนว่ามันหมด แบบนี้นะ การที่เป็นพอคอ หลายๆพวกนี้มันจะใช้ในการถักพวกดอยลี่หรือผ้าปูโต๊ะนะคะ อันเนี้ย ส่วนมากเขาจะใช้กัน พอคอห้าก็พันหัวเข็มไปห้าครั้งเลย ห้านะ อันนี้ก็จะจะยากนิดนึง นะคะ เอาออกทีละสอง สองเส้น เนี่ย สองเส้น จนกว่ามันจะหมด นี่ หรือจะใช้ในการถัก พวกใบไม้ พวกอะไรพวกเนี้ย มันจะเป็นการไล่ไล่ระดับขึ้นไปแบบนี้นะคะ หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้แหละง่ายๆนะ คิดว่าสอนมาก็น่าจะ ให้ความรู้กับทุกคนได้นะคะ น่า น่าจะเข้าใจไม่มากก็น้อย ถ้า หากไม่เข้าใจก็ต้องดูคลิป หลายๆรอบนะคะ จะได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็พยายาม อธิบายให้ละเอียดแล้วก็เขียนให้ดูด้วย เดี๋ยววันข้างหน้าถ้ามีเวลาก็จะ เอาผังลายแพทเทิร์นอะไรเนี่ยมา มาสอนนะคะไหนก็จบคลิปไว้เท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ